ฮัลโหล
ขาชาเลยนะครับผม ตอนนี้อาจจะต้องนั่งสักแป๊บหนึ่ง เงียบเลยเหรอครับ อิ่ม เมื่อกี้วิ่งไปทานข้าวมาเหรอครับ อิ่มอะไรอ่ะ เล่าให้ฟังหน่อย
อิ่มอกอิ่มใจ
อิ่มใจเหรอครับ
ใจ
ถ้ามี fansign รอบหน้ามาอีกไหม
มา
สนุกดีเหมือนกันนะเหมือนแบบเป็นช่วงเวลาเมาส์มอยแบบส่วนตัว
สนุกดี ใช่
อืม
ได้ได้คุยกับแบบ international fan ด้วยแบบ
ใช
สิงคโป่ร์มีเยอะมากเนาะ
เฮ้ยเขาเขียนว่าอะไรอ่ะ What should we eat later
What should we eat later?
Please recommend
Please recommend. ไม่เอาหมู
ไม่เอาหมู Tea Chicken Rice Tea พี่น้อง Chicken Rice
ข้าวมันไก่นะครับอ่า
Yeah at the street รัชดา Very good <laughs>
ขายร้านแล้วครับนะขายเพลงร้าน
ขายซะแล้ว ไงต่อดีอ่ะ อยากฟังเพลงเหรอครับ เพลงอะไรอ่ะ เอาให้เลือกแค่เพลงเดียวในสองเพลง ให้เลือกในสามเพลงให้เลือกเพลงเดียว มีเพลงย้อนเวลาหนึ่งเพลงสิ่งเดียวที่ไม่ยอม
อืม
เจ็บเมื่อไหร่โทรมาเอาเพลงอะไร
อืม
สิ่งเดียวที่จะไม่ยอมเอกฉันท์เลย โอเค
ได้เลยครับ
มา ให้ฟุกร้องหลักแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวคริสเป็นคอรัสให้น้องแล้วกัน เจ็บคอครับวันนี้ แล้วเดี๋ยวร้องเสร็จแล้วอาจจะต้อง ต้อง โอเคแล้วเดี๋ยวพอร้องเสร็จเดี๋ยวถ่ายรูปรวมกันเลยนะครับ โอเคมา
อยากให้ฉันต้องเจ็บเท่าไรบอกเลยนะฉันไม่เป็นอะไรแต่อย่างเดียวที่จะไม่ยอมยอมให้เธอไม่ได้คือให้หยุดรักเธอฉันต้องทำยังไงบอกสิฉันต้องทำเท่าไรแต่อย่างเดียวที่จะไม่ทำทำให้เธอไม่ได้คือให้ฉันหยุดรักเธอ
ประมาณนี้นะ
ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูเต็มๆกันที่ TikTok
เดี๋ยววันหลังร้องให้ฟังวันนี้เจ็บคอมากๆเลย ย้ายทำอะไรอีกไหม โอเค Challenge Call Me น้องผมเนี่ย wave เก่งมาก wave ได้ตั้งแต่เส้นผมจนไปถึงตลอดจรดปลายเท้า
จริงเหรอ
อ่าอันนี้ก่อนท่านนี้ก่อนอ่ะ โอเคมาถ่ายรูปกันดีกว่าครับ เจ็บเมื่อไรก็โทรมานะโทรมา โยกไปแต่คอเลยนะครับ โยกหน่อยข้างบน ขอนั่งด้วยนะ